เนี่ย คนนี้เป็นใครอ่ะแล้วมาทำอะไรที่นี่
บอสคะ คนนี้เป็นสามีฉันเองค่ะ แล้วก็คนนี้เป็นแม่สามีนะคะ คุณแม่คะ อันนี้เป็นหัวหน้าหนูเองค่ะ
พอดีแอร์เขาไปคุยงานลูกค้ากับผมมานะครับ แล้วผมก็ดื่มหนักไปหน่อยเลยปวดท้อง แอร์ก็เลยมาโรงพยาบาลเป็นเพื่อนผมนะครับ คุณครับ คุณเนี่ย ได้ภรรยาที่ทั้งสวยและก็ใจดีมากเลยนะครับ คุณนี่โชคดีมากเลยนะ
บอสคะ เราไปกันเถอะค่ะ
ขอตัวนะครับ
รู้ได้หรอว่าฉันปวดท้องกินของแสลงไม่ได้แล้วกับข้าวมาให้ขอบใจนะ
ไม่ใช่ อันนี้แอร์จะไปให้บอสที่ทำงาน แล้วเนี่ยต้องเอาไปส่งเขาด้วย
นี่ สามีกับหัวหน้าเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากันฮะ ก็ปวดท้องอยู่นะ
บอสเขาก็ต้องสำคัญกว่าอยู่แล้วดิ นี่บอสเขาดีกับแอร์ทุกอย่างเลยนะ แล้วถ้าแอร์ทำดีกับเขาเนี่ย เขาอาจจะขึ้นเงินเดือนให้แอร์ก็ได้ แล้วก๊อฟอะ ถ้าแอร์ทำดีกับก๊อฟก๊อฟจะให้อะไรแอร์บ้าง
ไฟสูงไปหรือเปล่า ปล่อยให้สามีตัวเองเนี่ยปวดท้องอยู่ที่บ้านแต่ตัวเองจะออกไปเป็นคนดีกับคนอื่นเนี่ยนะ เพื่ออะไรวะแอร์
แล้วที่พูดเนี่ยได้ดูตัวเองปะ ตัวเองไม่ได้ไปทำดีกับคนอื่นเขาเลยว่างั้น แล้วแอร์ถามหน่อยดิทุกวันเนี้ยแอร์พึ่งพาอะไรก๊อฟได้บ้างอะ
นี่แอร์
เดี๋ยวคุณเอาบิลนี้ไปจ่ายที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ ก๊อฟ หมอเขาแจ้งว่าช่องคลอดแอร์มันติดเชื้อขึ้นมา อาจจะต้องผ่าตัดอะ ก๊อฟเอาบิลเนี้ยลงไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ชั้นล่างให้หน่อยดิ
เคาน์เตอร์อยู่ไหนอะก็ไม่รู้อ่ะแอร์เอาไปจ่ายเลยจะได้ไม่เสียเวลาไง
อืมแอร์ไปจ่ายเองก็ได้ งั้นแอร์ฝากลูกไว้ก่อนได้ปะ
แอร์ก็รู้เนี่ยก็อุ้มทีไรอ่ะลูกก็งอแงทุกทีแล้วอีกอย่างเนี่ยข้อมือก็ซ้นด้วยก็ไม่มีแรงอุ้มหรอก ค่อยๆนะน้อง แอร์ดูน้องคนนี้สิมาโรงพยาบาลคนเดียวลำบากแย่เลยอ่ะก็ว่าจะพาไปตรวจร่างกายสักหน่อยแอร์รอแป๊บนึงนะ
สามีพี่เป็นคนดีมากเลยนะคะ สมัยเนี้ยผู้ชายดีๆแบบพี่เขาอะหายากมากเลยนะคะ
เราไม่ปวดข้อมือแล้วเหรอ
คือข้อมือก็ดีขึ้นแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอนะแล้วเคาน์เตอร์อยู่ข้างหน้านี่เองเดี๋ยวพี่พาไปพี่มาบ่อย ไป ค่อยๆค่อยๆ ฉันก็แค่ช่วยเหลือคนที่จำเป็นจะพูดถึงทำไมวะ
ก็ที่แอร์ช่วยบอสเนี่ยก็เพราะความจำเป็นเหมือนกันแล้วก็จะพูดถึงทำไมล่ะ
มันเหมือนกันตรงไหนอะ ที่ก๊อฟช่วยไปเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอะไรจากคนอื่นนี่
ไม่ได้หวังไม่ได้ต้องการอะไรจากคนอื่น แสดงว่าที่ช่วยเขาเนี่ยเพราะเห็นว่าเขาสาวกว่าสวยกว่าว่างั้น
คนอื่นชมว่าก๊อฟดีหมดมีแต่แอร์นี่แหละไม่เคยพอใจอะไรเลย
ก็ประกอบเห็นความลำบากของคนอื่นไงแต่ไม่เคยเห็นความลำบากของเมียตัวเองเลย
เรียบร้อย
นี่ ขอบคุณพี่มากเลยนะที่มาช่วยซ่อมให้อะนี่ถ้าหนูไม่มีพี่เนี่ยหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำรั่วแล้ว
นี่เบลแกเพิ่งคลอดลูกนะมีปัญหาอะไรเรียกใช้พี่ได้ตลอดเลยแล้วช่วงนี้เนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเป็นแม่คนแล้วนะอย่าลืม
เสร็จแล้วเหรอ
อ่ะ พี่แอร์จะว่าไปเนี่ยหนูก็อิจฉาพี่แอร์เหมือนกันนะได้สามีดีๆแบบพี่ชายแบบเนี้ย ฮัลโหลค่ะ ของมาส่งเหรอคะค่ะกำลังออกไปค่ะ
ซิงค์ล้างจานที่บ้านแกตันไม่ใช่เหรอท่อรั่วเอยอะไรเอยแล้วแอร์เขาบอกให้แกซื้อมาเปลี่ยนตั้งนานแล้วแกซื้อมาเปลี่ยนหรือยัง
บอกตอนไหนอะ ก็จำไม่ได้อะ นี่แม่แม่จะพูดเรื่องท่อทำไมเนี่ยที่ก๊อฟซื้อท่อมาเปลี่ยนให้เบลเนี่ยเพราะว่าเบลเพิ่งคลอดลูกร่างกายยังไม่แข็งแรงเลยดูอย่างแอร์ดิวันๆทำอะไรบ้างแค่อยู่บ้านเลี้ยงลูกขี้เกียจเองชัดๆอ่ะ ไม่เคยเข้าใจหรอกว่าก๊อฟทำงานหาเงินมันเหนื่อยขนาดไหน นั่นมันน้องก๊อฟนะ ก๊อฟช่วยแล้วมันผิดตรงไหน
อ๋อ แสดงว่าก๊อฟทำดีกับทุกคนได้แต่ยกเว้นแอร์คนเดียวใช่ปะ
โหนี่แอร์
นี่ แม่ขอถามหน่อยเหอะใครที่อยู่กับแกจนแก่ ก็คือแอร์ ใครที่อุ้มท้อง9 เดือนคลอดลูกเลี้ยงลูกก็คือแอร์ แล้วใครที่คอยดูแลแกอยู่เคียงข้างแกเวลาที่แกป่วยก็เป็นแอร์อีกนั่นแหละ แล้วแกเอาสิ่งดีๆเนี่ยไปให้คนอื่นหมดยกเว้นเมียแกงั้นเหรอฮะ
ถ้าก๊อฟยังเป็นอยู่แบบนี้อีกอะ แอร์ว่าเรื่องของเราสองคนเนี่ยก็พอแค่นี้แล้วเนาะ
นี่ลูก ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาเนี่ยมันต้องมาก่อนอย่าเอาสิ่งดีๆที่ก๊อฟทำเนี่ยไปให้คนอื่นหมดแล้วละเลยคนที่อยู่ข้างๆเราเข้าใจไหม
ครับแม่ งั้น ผมตามไปขอโทษแอร์ก่อนนะครับ
นี่ พูดดีสวยหรูเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับการลงมือทำนะ อย่าเอาแต่พูดล่ะ